6 ปัจจัยราคาน้ำมันขึ้นลงวันนี้จะมาเล่าให้ฟังนะครับกับปัจจัยอะไรนะที่จะส่งผลทำให้ราคาน้ำมันนั้น ปรับขึ้นหรือปรับลงแบบนี้นะครับ การที่ราคาน้ำมันขยับปรับตัวขึ้นลงนะครับก็ย่อมส่งผลกับคนที่ใช้น้ำมันเป็นประจำโดยเฉพาะ คนที่ต้องขับรถเดินทางไกลนะครับหรือเจ้าของกิจการที่ต้องเกี่ยวข้องกับการใช้น้ำมัน เพราะฉะนั้นแล้วราคาน้ำมันเนี่ยมันมีขึ้นมีลงนะหรือบางท่านเป็นนักลงทุนนะครับ การที่ราคาน้ำมันขึ้นราคาน้ำมันลงนั้นก็มีผลต่อราคาหุ้นนะครับแล้ว ไอ้การที่ราคาน้ำมันมันขึ้นลงหรือเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันเกิดจากอะไรนะครับวันนี้นำมาเล่าให้ฟังทั้งหมด6ปัจจัยราคาน้ำมันขึ้นลงนะแต่ว่าก็คงจะไม่ได้เกี่ยวกับ demand และ supply คือความต้องการซื้อความต้องการขายอะไรแบบนี้นะก็คงเป็นปัจจัยอื่นนะครับเพราะว่าราคาน้ำมันนั้นก็ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่ส่งผลกับ เศรษฐกิจเหมือนกันนะเพราะว่าถ้าเกิดเราขนส่งสินค้าด้วยรถแล้วรถเราใช้น้ำมันเนี่ยต้นทุนเราก็เพิ่มขึ้นถ้าราคาน้ำมันสูงขึ้นเยอะๆนะครับ แล้วน้ำมันก็ถือว่าเป็นสินค้าโภคภัณฑ์หรือ commodity ด้วย ซึ่งเป็นสินค้าที่แบบว่า มีคุณภาพนะครับหรือความแตกต่างเนี่ย มันไม่ได้เด่นชัดมากนะครับมีความ คล้ายคลึงกันเพราะฉะนั้นทำให้น้ำมันนั้นจึงเป็นสินค้าโภคภัณฑ์หรือ commodity นะครับที่ สามารถหาซื้อ นะครับจากแต่ละแหล่งก็ให้คุณภาพ ที่ไม่ได้แตกต่างกันมากนักนั่นแหละก็เลยกลายเป็นราคาน้ำมันนะครับในตลาดโลก ก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามผู้ซื้อผู้ขายโดยปกตินั่นแหละตามกลไกตลาดนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วการที่ราคาน้ำมันขึ้นลงนั้นเกิดจากปัจจัยอะไรกันแน่นะวันนี้มาเล่าให้ฟังกันกับ6ปัจจัย ราคาน้ำมันขึ้นลงนั่นเองครับ ก่อนอื่นเลยนะครับเรามองในเชิงเศรษฐกิจนะครับระดับโลกหรือมองเป็นลักษณะเศรษฐศาสตร์มหภาคนะครับก็คือ สภาวะเศรษฐกิจของโลกใบนี้ทั้งใบนะครับ ถ้า เศรษฐกิจของโลกใบนี้ มีความสัมพันธ์นะครับโดยตรงกับน้ำมัน เมื่อใดที่เศรษฐกิจเติบโตนะครับเศรษฐกิจ ดีนะก็จะมีการใช้น้ำมันสูงนะครับแต่ในทางกลับกันถ้าเศรษฐกิจไม่ดีนะครับเศรษฐกิจถดถอยเศรษฐกิจ ไม่ขยายตัวนะครับหรือเศรษฐกิจไม่ดีง่ายๆนะ การใช้ ปริมาณน้ำมันก็จะน้อยลงนะครับเพราะฉะนั้นแล้วราคาก็แปรผันตามเศรษฐกิจของโลกด้วยถ้าโลกเศรษฐกิจดีภาพรวมทั้งโลกการใช้น้ำมันก็จะมากตามไปด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดทั้งโลกเราเศรษฐกิจแย่เศรษฐกิจถดถอย นะครับก็ จะทำให้ ราคาน้ำมันนั้นถูกลงเพราะว่ามีคนใช้น้อยลงนั่นเองครับอันนี้ก็เป็นปัจจัยที่1นะ ต่อมาครับปัจจัยที่2อันนี้เมื่อกี้คือปัจจัยแรกเป็นเรื่องของเศรษฐกิจระดับโลกครับแต่ถ้าเกิดปัจจัยที่2เนี่ยจะเป็นเรื่องของ ผู้ผลิตน้ำมันนะครับหรือโรงกลั่นก็ได้นะเพราะว่า จริงๆแล้วเนี่ยผู้ผลิตหรือโรงกลั่นในโลกใบนี้ก็ไม่ได้มีจำนวนมากมายนะครับมีค่อนข้างที่จะจำกัดอยู่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นแล้วถ้าผู้ผลิต ร่วมหัวกันนะครับลดกำลังผลิต ก็อาจจะทำให้ราคานั้นพุ่งสูงขึ้นอะไรแบบนี้นะครับพูดง่ายๆว่า ถ้าผู้ผลิตเนี่ยผลิตน้ำมันน้อยลงนะครับ หรือกลั่นน้ำมันน้อยลงนะครับก็จะทำให้น้ำมันที่ออกสู่ตลาดโลกนั้นลดลงเมื่อออกสู่ตลาดโลกนั้นลดลงก็จะทำให้ราคาน้ำมันสูงขึ้น นะครับแต่ถ้า ผู้ผลิตนั้นผลิตมากขึ้นก็ทำให้ราคานั้นต่ำลง เพราะฉะนั้นแล้วนะครับก็ ปัจจัยที่ทำให้ราคาขึ้นลงส่วนหนึ่งก็มาจาก กำลังผลิตของผู้ผลิตด้วยแล้วก็โรงกลั่นด้วยนั่นเองครับ ต่อมาข้อที่3นะครับข้อที่3เนี่ยจะเป็นเรื่องราวของ ภูมิรัฐศาสตร์นะครับกับราคาน้ำมันเพราะว่าถ้าเราเข้าใจเกี่ยวกับน้ำมันแล้วเนี่ยจะเห็นว่าจะมีประเทศบางประเทศเท่านั้นแหละที่ มีน้ำมันนะครับหรือขายน้ำมันเพราะฉะนั้นแล้วถ้าบริเวณแถวนั้นเนี่ยเกิดความไม่สงบมีปัญหาทางการเมืองเกิดความขัดแย้งนะครับเกิดสงคราม ก็จะทำให้มีผลต่อปริมาณการผลิตน้ำมันดิบนะครับเมื่อมีผลต่อปัญหาการผลิตน้ำมันดิบหรือมีผลต่อการขนส่งเพราะว่าจะต้องขนส่งผ่านที่พื้นที่บริเวณนั้นหรือขนส่งออกมาไม่ได้นะครับก็ทำให้ปริมาณน้ำมันที่เข้าสู่ตลาดนั้นลดลงก็จะทำให้ราคานั้นดีดตัวสูงขึ้นนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งนะครับ ต่อมาครับปัจจัยที่4ละ ปัจจัยที่4นะครับในปัจจุบันเนี่ยก็จะมีพลังงานนะครับมาทดแทนพลังงานที่เกิดจากน้ำมัน นะครับเช่นใช้โซลาร์เซลล์หรือพลังงานแสงอาทิตย์ในการที่จะเอามาใช้แทนไฟฟ้านะครับในบ้านอย่างนี้เพราะว่าธรรมดาไฟฟ้าเนี่ยก็เกิดจาก โรงงานหลายแบบนะครับผลิตไฟฟ้ามีอย่างหนึ่งใช้น้ำมันด้วยแต่ถ้าเกิดในอนาคตเนี่ย มีการใช้แสงอาทิตย์นะครับมาผลิตไฟฟ้าก็ทำให้การใช้น้ำมันนั้นอาจจะลดลง หรือ มีการใช้รถไฟฟ้าแทนรถที่ใช้น้ำมันแบบนี้นะครับก็จะทำให้มีการใช้ น้ำมันลดลงลองนึกภาพนะครับถ้าโลกใบนี้ในปัจจุบันมีการใช้น้ำมันจากการขับรถอยู่ 100% ต่อมาลดลงเหลือ 90 80 จนถึง 50% นะครับแล้ว รถยนต์ก็มีรถยนต์ไฟฟ้าเข้ามาแทนแบบนี้นะก็จะทำให้ราคาน้ำมันนั้นแปรเปลี่ยนแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วอันนี้ก็คือรูปแบบของพลังงานทดแทนที่เกิดขึ้นนะครับก็จะมีผลต่อราคาน้ำมันที่ขึ้นลงเหมือนกันนั่นเองครับ ต่อมาครับอันที่6ปัจจัยที่6นะครับ ปัจจัยที่6นะครับก็ต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าอัตราแลกเปลี่ยนนั้นก็มีผลนะเพราะว่าน้ำมันนะครับ ในตลาดโลกนั้นมีการซื้อขายนะครับกันไปมา แล้วก็มีการซื้อขายด้วยสกุลเงินนะครับหลากหลายสกุลแต่ที่หลักๆจะเป็นสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐครับเมื่ออัตราแลกเปลี่ยนมีผลเนี่ยหรือมีความผันผวนนะครับก็จะทำให้ต้นทุนนะครับในการซื้อขายต่างๆเนี่ย มีการเปลี่ยนแปลงด้วยเพราะฉะนั้นอัตราการแลกเปลี่ยนก็เลยมีผลด้วยนะครับเช่นถ้าเงินสกุลดอลลาร์สหรัฐเนี่ยเพิ่มขึ้นมากนะครับอ่อนตัวหรือแข็งตัวมากนั้นก็จะมีผลต่อราคาน้ำมันนะครับเพราะว่าเป็นสกุลเงินที่ใช้ในการซื้อขายน้ำมันนั่นเองนะครับอันนี้ก็ เป็นลักษณะของอัตราแลกเปลี่ยนที่มีผลต่อ ราคาน้ำมันขึ้นลงนะครับ แล้วก็มาถึงข้อสุดท้ายครับ ปัจจัยสุดท้ายเนี่ยก็คืออากาศหรือสภาพอากาศหนาวนะครับ คือถ้าเป็นฤดูนะครับที่อากาศหนาวเย็นเนี่ยก็จะมีการใช้น้ำมันนะครับ เช่นในประเทศที่มีอากาศหนาวมากๆนะอาจจะเป็นยุโรป สหรัฐอเมริกาแคนาดา หรือโซนแบบสวีเดนนอร์เวย์แบบนี้นะครับที่มีอากาศหนาวมาก ก็จะมีความต้องการในการใช้น้ำมันเตาน้ำมันดีเซลนะครับเพื่อเอาไปทำเป็นความร้อน มากขึ้นนะครับเมื่อเป็นอย่างนั้นแล้วเนี่ยก็จะส่งผลทำให้ราคาน้ำมันนั้นสูงขึ้นนะครับก็คือสภาพอากาศเนี่ยก็มีผล ต่อราคาน้ำมันนะครับเพราะว่าถ้าอยู่ในประเทศเมืองหนาวนะครับก็จะ ต้องการน้ำมันนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำมันดีเซลน้ำมันเตานะในการทำความร้อนเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็จะทำให้มีความต้องการมากขึ้นนะครับราคาก็จะสูงขึ้นณช่วงเวลานั้นนั่นเอง จะเห็นได้ว่าปัจจัยทั้ง6ปัจจัยนั้นก็ล้วนแล้วแต่เป็นปัจจัยที่ส่งผลทำให้ ราคาน้ำมันนั้นขึ้นลงนะครับแล้วถ้าท่านผู้ฟังเป็นคนหนึ่งที่ลงทุนในหุ้นนะครับที่เกี่ยวกับน้ำมันเนี่ยก็อาจจะต้องทราบนะครับว่าปัจจัยอะไรที่มีผลทำให้ราคาน้ำมันขึ้นลงนะครับแล้วก็จะได้วิเคราะห์ได้นะอันนี้ก็นำมา6ปัจจัยนะครับกับราคาน้ำมันที่ขึ้นลงนั้นเกิดจากอะไรบ้างนั่นเองครับ